แม่ว่าอย่ากลืน มันติดตั้งใจ
สวัสดีครับผมตอนค่ำๆกับผมเนาะ กลางเว้นก็เริ่มทายครับผมเพราะว่าเห็ด เห็ดของงัวใหม่ครับผม นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่องไฟมาเบ็ดก่อน นี่แหละ นี่เป็นการตีใหม่ยูคาครับผมจะเสร็จแล้วครับผม ใกล้จะเป็นระบบแล้วครับผมเรื่องข้างหน้าครับผม ยังค่ำๆครับผมอัปเดตยามค่ำเนาะเพราะว่า กลางเว้นไม่มีเวลาถ่ายครับผมเพราะว่า กินปีใหม่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ปีใหม่เนาะเพราะว่าก็เลยต้อง ฉลอง กินเอาแซ่บก่อนครับผมเพราะว่าปีใหม่เนาะ ปีละครั้งเนาะเราก็ต้องมีการ ให้รางวัลตัวเอง ตัวเองบ้างเนาะว่ามีกินมีอะไรบ้างเนาะเพราะว่า ไม่ใช่เราทำแต่งานครับผมเนาะเราก็หาเวลาว่างกับครอบครัวเนาะ หากินแนวแซ่บๆกับผมนี่ก็อัปเดตคือเก่าครับผมเนาะวันนี้วันว่างแล้ว ถือว่าว่างนะครับผมไปไปกรีดยางคือเก่าแหละ จะไปนอนอยู่สวนยางอยู่เพราะว่า นี่ก็กำลังกินข้าวแลง กินข้าวเย็นเสร็จเมื่อกี้เนาะ ก็จะได้ขึ้นไปสวนยางต่อนะ เพราะว่า ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผมเนาะว่าช่วงนี้ก็ปีใหม่เนาะ พุทธศักราชใหม่เนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะท่านผู้ชมครับผมเนาะ ก็ก้าวสู่วันใหม่แล้วเนาะก็ขอให้เกษตรกรทุกคนเนาะทุกท่านเนาะที่เลี้ยงงัวหรือคนที่ฮักงัว ทุกท่านครับผมเนาะก็ให้สุขภาพแข็งแรงครับผมเนาะช่วงนี้ก็ ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้ร่ำรวยๆเด้อครับผมทุกคนเนาะ ว่าแต่คนที่เข้ามาชมช่องผมก็ อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามให้แนะนำด้วยครับเด้อจะได้มีกำลังใจครับผมทำคลิปใหม่เนาะ นี่ก็ผมได้มากก็สุมไฟครับผมสุมไฟให้งัวเนาะ สุมไฟมันจะหน่อยเพื่อไล่ยุงไล่แมลงให้เพื่อน เป็นไม้เศษไม้เนาะเศษไม้เขาเอามาแต่ไหย่างครับผม เป็นไม้ยูคาเนาะที่เขาบักลงแล้วเนาะ เป็นเศษไม้งาไม้หน่อยครับผมที่เขาแก่มาได้เนาะ ไอ้เนาะ เจ้างัวหน่อยครับผมอเมริกันบรามันครับผมเนาะ งัวน้อยเดี๋ยวเปิดไฟแสงไฟแฟลชก่อนดีกว่า อายุหนึ่งเดือนแล้วผมหนึ่งเดือนแล้วเจ้าตัวน้อยของเรา เป็นแม่เพิ่นครับผม อันนี้อายเพิ่นนี่ อันนี้ก็ตีขอกมือครับผมตีขอกงัวใหม่เนาะ ตีคอกวัวใหม่ทั้งวันครับวันนี้นี่เป็น เป็นไม้ยูคาเนาะผมไม้กระดาษแหละ เอาจากของงัวเก่าครับผมเนาะของงัวเก่าครับผม เขาก็นำมาตีตีครับผม ยังเหลือมองใส่ห่านหญ้าเนาะ มองใส่ห่านหญ้ายังทันได้ตีครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิตีใส่ห่านหญ้าครับผม นี่อาจจะถ่ายคำไม่จังน้อยครับผมเดี๋ยวขอสุดขอไปครับเด้อ ขอสุดขอไปครับผมว่าถ่ายตอนค่ำเนาะเพราะว่ามันบ่มีเวลาถ่ายเนาะอะไรมัวแต่สวายเหลาครับผม <laughs> เพราะว่าก็กินปีใหม่เนาะคือว่าครับผมสวายเหลามื้อนี้ เลยตั้งแต่เฮ็ดงาน แน่บ่ได้เฮ็ดแน่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปีใหม่เนาะเราก็หยุดกินนะครับผมเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ตีหม่องใส่หญ้าครับผมหม่องนี้ล่ะนี่ เราจะตีเป็นข้างหลังครับผมหม่องใส่หญ้าเนาะหม่องหั่นหญ้าอื่นหรือหรือรางใส่อาหารเลยเนาะว่าง่ายๆเนาะ เราก็สิได้ขายระบบฟาร์มเนาะแต่เราก็ลงทุนด้วยไม้ยูคาก่อน ที่เรามีเนาะพูดง่ายว่าทำตามงบเนาะ งบแบบงบประหยัดเนาะเรียกว่าคอกวัวแบบประหยัดเนาะ คอกวัวแบบประหยัดครับผม เด็กหน่อยมีน้ำนัว เดี๋ยวสภาพเบิ่งเดี๋ยวเบื่อที่ไทยไหมครับผมที่ไทยแบบกลางเว้นเนาะ ตอนนี้ไทยตอนค่ำไปก่อนเพราะว่าเป็น ว่ามันก็มีระว่างเท่าไหร่ว่าสบายเหล่า นี่ครับผมเป็นคอกวัวบ้านเนาะครับผม งบประมาณก็ไม่มากเนาะ นี่แหละก็เป็นแนวทางครับผมเนาะคนที่คิดจะเริ่มต้นกับผมเนาะที่จะเลี้ยงวัวเนาะครับผม มีทุนไม่มากเท่าไหร่แล้วก็สามารถจะเลี้ยงวัวได้เนาะ โอเคครับเนาะแล้วคลิปนี้ก็ ไม่ยังไม่กับผมเดี๋ยวคลิปหน้ากับผมเนาะ พอกันไหมครับผม แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย